ทำไมวะ
ไม่กูกด ultimate พอดี
มาพี่อะเกาะจะเป็นเกาะเล็กๆข้างหน้า แต่ไม่ใช่ข้างหน้าตอนนี้นะ ไปล่าสมบัติ
ที่ไหนกันล่ะ
เฮ้ยพี่อาร์ตตรงนี้ขายเนื้อปลาได้วะข้างๆเนี่ย
เตอร์ทำไมเสียงมึงเบาวะ
เนี่ยใคร
เสียงมึงอะ
มาปรับดูหน่อย
อันนี้กูปรับเคนไมค์มึงขึ้นแล้วนะ
ฮัลโหลมานี่ได้ยินปะ
เออเออประมาณเนี้ย
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมถ้าอย่างเงี้ย
อันนี้เบา
จริงปะเนี่ย
เออ
มาหนึ่งมาหนึ่งเดี๋ยวเราขอหลบเกาะก่อน โอเคพี่อาร์ตเราถึงแล้วนี่แหละเกาะโง่ข้างหน้านี่แหละ เฮ้ยตรงนี้น้ำเชี่ยวรุนแรงมากกว่าพี่อาร์ตให้กูจอดไว้ให้มึงตกปลาตรงกลางน้ำไหม
ได้ได้ได้ ไป
เสียงกูยังเบาอยู่ปะเนี่ย
ไม่ไม่
อ่ะเพิ่มมานี่นะครับฮัลโหลได้ยินไหม
ได้ยินได้ยินประมาณนี้แหละ
เดี๋ยวจะนั่งใกล้ๆเอาหรอกมัน ถ้าอย่างนี้ได้ยินไหม
แต่เมื่อวานแม่งเสียงมึงโคตรชัดเลยเด้
เสียงกูอ่ะ
เออ
จริงปะเนี่ย
ใช่เมื่อวานเสียงมึงดังมาก
เกาะเฮี้ยนี่แหละที่ข้างหน้าเนี่ย
เตอร์มึงดูซ้ายมือกูตกปลาได้ตัวอะไรมึงดู
ไอ้เฮี้ยนี่อีกแล้ว
<laughs> มึงลงไปขุดเลยนะเตอร์
โอเค
ตกปลาก่อนวะช่วงนี้
โอเค แต่ไม่ค่อยพอดีเท่าไหร่ โอ้เจอเลย เฮ้ยเชี่ย
นี่สมบัติตาม quest เหรอไอ้ตาม quest ที่เราเก็บมาจากกล่องเหรอ
แต่แล้ว อาจจะไม่ค่อยโหดเท่าไหร่สมบัติ อย่าเพิ่งทอดนะพี่ปลา
โอเค
เดี๋ยวเธอทอดให้เองก็ได้
ทำไมเรือมันเอียงวะ จอดมันเลี้ยวให้ใช่ไหมเรือ
ใช่ใช่ใช่มัน ไอ้นี่นิดนึง มึงไปไหนวะน่ะ
ตกปลากลางทะเล
เป็นเอามาก
<laughs> ปลาทองปลาทอง
เอาไอสัตว์เรือกู ให้มันเปลี่ยนทิศไปมั่วซั่วอย่างเงี้ย
นั่นแหละกูเลยมาตกกลางทะเล
อ๋อครับ
ฉลาม ฉลามสองตัว โอ้ย
พี่อาร์ตยิงปืนใหญ่ลงไปช่วยพี่อาร์ต
ตายละสองตัว ไปตกปลาบนเรือดีกว่าตกปลากลางแม่น้ำแม่งไม่ค่อยปลอดภัยว่ะ เดี๋ยวดูฉลามก่อน
ยิงช่วยอยู่ช่วยอยู่
น่าจะโดนกูนะ
ทีนี้ยิงแม่นยิงแม่นเลยสิ
เออ
มาตกปลาเลยไอสัตว์กูล่าสมบัติเสร็จแล้วเนี่ย
กูตกอยู่เนี่ยก็กูตกกลางแม่น้ำ
แง่งำ แม่งำนะครับคุณแมงงองแงง
อืม
มีแต่สมบัติโง่ๆไอ้เหี้ย
<laughs>
ไม่ได้อยากขึ้นมาเนี่ย ก็ช่วยขนลงมาหน่อยโอ้ยเนาะ ต้องได้ฆ่าคนแล้วเหรอวันนี้ โอเคเอาไปใส่นั้นมันต้องลงไปท่อข้างล่างไง ตกปลาสวยงามด้วยแล้วแล้วแล้ว เราแวะเกาะนี้ก่อนนะ
ได้
ทำไมไม่พูดว่าโอเคหรืออะไรอย่างเงี้ย ง่าย
โอเคแปลว่า
ง่าย เฮ้ยพี่ยัดเราไปเล่นเกาะข้างๆดีกว่ามันเกาะใหญ่มันน่าจะมีอะไรทำเยอะกว่า
ไป
เอาสมอขึ้นดิครับโอ้ย ผมว่าพวกโอนอารมณ์ได้ไงวะเนี่ยพี่กู
อ๋อ
เอาลงเลยหมดเลยครับ หันไปที่ทางที่ถูกต้องด้วยนะครับรบกวนดี
มึงจะไปก่อนไหนเนี่ย
นี่เอาลงเร็วลงเร็วลงเลย เออ
ชนนั่นไง
มันไม่เป็นไรข้างล่างมันมันไม่ได้ขูดแรงมากห่วยแม่ง
โอ้เรือขูด ต้องไปทำสีใหม่แล้วมั้งเนี่ย
ขูดก็ขูดเร็วบริยากเนาะ
อืม
เมื่อคืนนอนโคตรแซ่บไปเหี้ย
เตอร์เตอร์เตอร์จะชนเกาะ
ก็นี่แหละก่อนที่แหละได้จะแวะกัน
เฮ้ย มันมีอันนี้ว่ะโครงกระดูก โอ้
มันไม่
แวะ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 
ไม่เอาดีกว่า แวะอยู่อ่ะ
ดีไหม
ดูก่อนว่ามันเป็นเกาะยังไง มันก็น่าแวะอยู่นะมันสวยดีเนาะ
ใช่
เฮ้ยข้างหน้ามีของพี่อาร์ตข้างหน้ามีของ
โอเค
แต่ของก็ โอ้ยไม่ต้องไปเก็บหรอก เฮ้ยเกือบโดนอ่ะไอ้เหี้ยมันยิงอยู่ไหนวะ จอดเนี่ยเนาะ
อืม เฮ้ยเตอร์กูทอดนี้ไว้ เนื้อฉลาม
อะไรนะ
กูทอดเนื้อฉลามไว้ไปดูหน่อย
สัตว์เอ้ย
ไม่
ยังยังยัง สึกได้พอดีด้วย กูทอดปลาให้มึงหมดเลยนะ
เออทอดเลยทอดเลยเดี๋ยวกูลงไปหางูหาอะไรกินก่อน นี่มันเกาะกะโหลกเหรอวะ
กูขอกินซะด้วยไอ้นี่ไอ้เนื้อฉลามเนี่ย
เอาเลย
ไปดูบอกน้อยแล้วใช่ไหม
ไปดูแล้ว
ตั้งเวลาดูบอกน้อยนี่เมื่อกี้ เออพี่เราทิ้งเรือไปงี้มันจะเสี่ยงกันไปหรือเปล่าหรือว่าไม่ไม่ต้องสนใจละ
ไม่ไม่เสี่ยงหรอก
หมายว่าเราจะไม่สนใจเรือแล้วใช่ไหมตัวนี้
ใช่
โอ้กว่าจะคุยรู้เรื่องไอ้เหี้ย
เตอร์มีตัวเฮี้ยนี่เกิดว่ะ คราคือ
ไหน คราเครน
ตกอ้วนมันเกิด
กูอะ
ไม่ใช่ ไหนว่าที่เติมกระสุนอยู่ไหนว่า
มันเหมือนเกาะกระดูกเลยเนาะพี่อาร์ต
ใช่ เอ้ยมีอะไรบะด้วยเนี่ย งงไปหมดละ
กูแค่อยากมาหาที่ทอดไก่ชิวๆไอ้เหี้ย เฮ้ยเจอกันพันเดอร์ว่ะ ได้รับ quest พี่อาร์ตกันพันเดอร์อยู่นี่
เออ
บริษัท ไหน เราแค่ไหว้เจ้าที่แค่นั้นก็พอ
อย่างนั้นหรือ มึงฆ่าไก่ฆ่าอะไรหน่อยเตอร์
กูยังหาที่ทอดไม่เจอเนี่ย พี่อาร์ตอย่าลืมเอาลูกพี่กลับไปนะพี่ เดี๋ยวกูจะเอา gunpowder ขึ้นก่อน
โอเค
เฮ้ยผีเกิด
เดี๋ยวกูฆ่ามันเองเตอร์ เอาเนื้องู เสียดายนะครับเนี่ยเนื้องูแพงนะครับเนี่ย
ทำไม
คุณจะฆ่างูทิ้งทิ้งขว้างๆไม่ได้นะครับเนี่ย
เอ้าผมอยากทำอะไรผมก็ทำไม่ได้สนใจ
โอ้
ขอขยับเรือแป๊บ
ขยับไปไหน
คุณละเดี๋ยวหอดบอก ดึงดึงไปข้างหน้าพี่ดึงไปข้างหน้า เออเออโอเคคิวฟ้า โดยประมาณ อืมให้มันถึงไอ้ตรง ไอ้ข้างหน้าเนี่ยพี่อาร์เห็นไหมที่มันมีที่ทอดด้วย ไปอีกไปอีก เรือไม่เป็นไรหรอก เทไปละ โอเคไปพี่อาร์ไปทำภารกิจของพี่ได้เลย ได้เลยเยี่ย พี่อาร์ทำไมเราชิวจังวะ
เตอร์มีรูบี้ใต้น้ำวะ
โอเคเยี่ยมเลย
ไม่ใช่รูบี้ แต่กูเจอไอ้นี่ สิ่งจำเป็นต่อพวกเรา
ตีซูนเหรอ โอ้โหเจอจนได้ มันเจอจนได้โอ้ย
เจอแบบงงๆ
งงเหรอ
อืม
อยากหายงงเปล่า
อืม เตอร์เอาไป
โอ้ปลาตัวนี้แม่งอย่างอ้วน
เตอร์กูเจอกล่องอันนี้ เฮ้ย ทำไมกูหยิบเอาไม่ได้วะ
ยัดฝนกำลังจะตกแถวเราพอดีเลย
เตอร์ ทำไมกูหยิบกล่องอันนี้ไม่ได้เนี่ยมึงดูดิ
อะไร
เมื่อกี้มันยังวิบวับอยู่เลย
นี่ บักมั้งช่างมันเถอะ
ไอ้เฮ้ยเอ้ยเสียดายว่ะอุตส่าห์เห็นแล้ว
กล่องสมบัติด้วยนะประเด็น
ใช่
เฮ้ยพี่อาร์ตมีไก่ตัวหนึ่งนี่
ใช่
ม้านิลมังกรเลยกู Six in the morning มาปลาตัวท็อปนะฮะ ผมจะตั้งใจทอดให้ถึงที่สุดความสามารถของผมเลยนะครับ
สู้สู้
ฮะ
สู้สู้
ขอบคุณมากสำหรับกำลังใจครับช่วยได้เยอะเลย เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูปะกูย่างปลาตัวท็อปอยู่
มันมากวนมึงบ่
เออ บอกเหม็นเนี่ย ฮะ พี่อาร์ต
อืม
ไม่เอาปลาตัวสีเขียวมึงทอดแล้วมันกลายเป็นตัวไม่มีสีวะ
ใช่
โอ้โห
มันเป็นอย่างนั้นแหละเต้ยเอ้ย
พี่อาร์ตเนื้อปลานี่เราเอาไว้ขายก่อนนะพี่ใช่ไหม
ได้
ช่วงนี้แบบร้อนตังค์ไว้มันต้อง ทำเพื่อปากท้องนิดนึง เฮ้ยบอกน้อยมาหรือเปล่าพี่
เต้ยดูนี่
พี่อาร์ตพี่อาร์ตปักน้อยเมื่อกี้มันอยู่ในกรงหรือเปล่า
อยู่ในกรง
มึงอยู่ไหนนะตี
อยู่ข้างบน
เดี๋ยวกูขึ้นไปหาหนึ่ง ซัด อ้อ ตีกูไม่ได้ไปหามึงละ
มึงอยู่ไหน
มาหากูโรงพยาบาลหน่อยเด้อ
มึงเป็นอะไรเตอร์
มานินมังกร เอ้าไปเอามาจากไหนอ่ะ
ข้างบน กูโคตรงงเลยอะ
บอกงงขนาดไหนอ่ะ
กูว่าจะเดินไปจุดไฟข้างบนเฉยๆ เสือกไปเจอมันหลบซ่อนอยู่
โอ้พี่อาร์ตไอ้เหี้ยกันพันเดอร์แม่งเสียว พี่อาร์ตเนื้อปลาห้ามแดกนะครับกูทอดเนื้อไก่ไว้ให้
โอเค ทำไมห้ามแดกเนื้อปลา
จะไปขายอีสัตว์ไม่มีตังค์ถูกป่ะ
<laughs> อ๋อ
จบเลยวะ
เออ เสียงอะไรวะ
พี่อาร์ตครับ
ไงเตอร์
เอ่อเดี๋ยวกูจะเอาเนื้อฉลามกับเนื้อไก่ให้มึงนะ
โอเค
นะครับ นะขอร้องเถอะรับไปเถอะนะขอร้อง
ได้
มันแม่งไปไหนแล้ววะเนี่ย เฉียเอ้ย ไอสัตว์แม่งโผล่ไปถึงนู่นเลย เดี๋ยวกูไปหาตีมึงอยู่ตรงไหนนั่น
อืม
โอเคเดี๋ยวกูไปหาเด้อ
โอเค ขับเรือมา
ขับเรือมาเฮียอะไรกูรีทายตัวเองไปแล้วเนี่ยเฮ้ยพอดีเลยว่ะตี้
บ้า
ดูดิข้างหลังเนี่ย นี่กูอยู่นี่ ยัดมึงมาเอาเนื้อไก่ก่อนครับ เอา
เต็มตัวกูเลยตอนนี้เนื้อ
เดี๋ยว
เออ มึงก็ดูดิเขตที่กูอยู่
ไอ้เหี้ยเขตนี้แม่งน่ากลัวสัตว์ ไอ้เหี้ยลองเขตไอ้เหี้ย ญาติเดี๋ยวกูจะเอาเนื้อดิบใส่นี้นะ
ได้
ในกล่องที่มึงเอาใส่ไว้เนี่ย
กูฆ่าไก่อยู่ตรงไหนวะมึง
เฮ้ยพี่อาร์ตมึงก็สามารถยิงตัวเองไปที่เรือได้เนี่ย
ใช่
กูจำตำแหน่งเรือได้อยู่
ผีเกิด โอ้เมาหลุดไอ้เหี้ย กูฆ่าไก่อยู่ไหนวะเมื่อกี้
กูเก็บใส่ในกล่องให้แล้ว
เอาวะ
เออ เฮ้ยไม่น่าไม่น่าถึงว่ะอันเนี้ย สูงขึ้นอีกนิดนึง
ซอมบี้ระเบิด
เดี๋ยวกูจะลองยิงตัวเองไปมาดูพี่อาร์ตกูจะลองหาตำแหน่งที่ดีที่สุดในการเอามึงมา
ต้องเอาขึ้นสูงอีกแล้วเธอ
ใช่ใช่ใช่เอาขึ้นสูงแต่ว่าตำแหน่งอะได้ละ คิดอะได้แล้วเหลือแค่สูงขึ้นนิดนึง
พอดีเลย
จริงไหมเนี่ย
ใช่
กูจะลองแต่แต่ว่าปืนปืนเรามึงอย่าเพิ่งไปจับนะเดี๋ยวกูขอไอ้นี่มัน
โอเคได้
ขอทำไอ้นี่มันแป๊บนึง
กูเนื้อดิบมาเก็บอยู่นี่ก่อน
อะไรนะ
<laughs> ได้ยินหมดเลยเนาะไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่อาร์ตอันนี้พอดีเลยว่ะของมึงเนี่ย
เออ
แต่เจ็บตัวนิดนึงนะฮะแล้วอันนู้นมันพี่
<laughs> เจ็บตัวเหมือนกัน
อันนี้น่าจะพอดีแล้วอันเนี้ย เฮ้ยพี่อาร์ตดูอันนี้ดิอันนี้พอดีเลยนี่ นี่ไม่เจ็บด้วย
ว่ะ
เอออันที่กูทำไว้เนี่ย